สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Saowanee Kaeoseethad อายุ 21 ปีค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาสหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น การศึกษาในระดับประถมศึกษา ดิฉันจบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านห้วยบงเหนือ ตำบลห้วยบง อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิค่ะ และมาศึกษาต่อในระดับมัธยมตอนต้นและตอนปลายที่โรงเรียนสตรีชัยภูมิ ปัจจุบันนะคะกำลังศึกษาอยู่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาสหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น สิ่งที่ภาคภูมิใจนะคะ ดิฉันภาคภูมิใจที่ได้มาเรียนที่สถาบันแห่งนี้ ซึ่งสถาบันแห่งนี้เป็นสถาบันที่มีวิวทิวทัศน์ที่สวยเป็นอันดับ2ค่ะของประเทศ ส่วนความสามารถพิเศษนะคะ ดิฉันชอบทำกับข้าวทำอาหาร แล้วก็ชอบประดิษฐ์สิ่งของค่ะคติประจำใจของดิฉันนะคะ อดีตมีไว้แก้ไข อนาคตปัจจุบันมีไว้ทดสอบสำหรับวิดีโอนี้ดิฉันก็ขอขอบคุณเพื่อนที่ถ่ายทำให้นะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ชมที่รับชมและรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ